แค่พิมพ์ว่ากินเบียร์มอขาจับสองตัวแล้วก็ COD เลยนะ
ถ้าเขาไม่เลือกสีก็พิมพ์แบบนั้นแหละ
สองตัว260
อุ๊ย ตีเอาข้าวสวยข้าวอะไร ข้าวต้มหรือข้าวสวย
สวย
เอาข้าวสวยเพิ่มอีกหนึ่งค่ะ
เอาคือคันตา สวัสดีครับ บ่ทันนอนอีก ว่าสินอน แต่ว่าหิวข้าว หิวข้าวครับ เลยมากินข้าว
ใส่เบียร์ถั่วไม่ใช่กินน้ำแข็งไง
อยู่หน้าหมู่บ้าน อยู่หน้าหมู่บ้านครับ
เออนั่นแหละ ใส่เบียร์เลย
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม
กินเบียร์เนี่ยกินเบียร์หมดเลยสี่ขวด
บ่ทัน
ใช่ไหม
โอ้
อืม
ก๊อตจิเข้าตา ก๊อตจิเข้าตา น่ารักจังครับพี่แมน ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี
เออ
ทุกคนนะครับที่ยังบ่ทันได้นอนนะครับ พี่แมน
มาที่เหลือโอนหรือปลายทางคะ
คันข้าวที่แม่ เอาพี่แมนแทนข้าวได้บ่
ค่ะ
คือเว้าดีแท้ มันสิแซ่บอยู่ติ
เนี่ยก็มีของหวานด้วย
กินรอบดึกอ้วนนะคะ มันติดไหมครับ อั่น ช่วงที่ไปลำแหม
เบียร์มา
เวลากิน
เอ๊ะ
รอบดึกมามันสิมักหิว
อะไรมีหลอดอันเดียวเนี่ย
มันสิมักหิวข้าว มันก็เลยติดตั้งแต่พู้นมา แม่นนอนแต่วันก็ช่าง พอเที่ยงคืนมันสิหิว แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ดึกเนาะ 4 ทุ่ม ก็คืออยากกินให้มันอิ่ม มันสินอนหลับง่าย ว่าสิไปหาน้องแมนสักหน่อยที่บ้านน้องแมน
กุ้ยช่ายหมูกรอบ
<chuckles> ผู้ใดอะ
กินเลยเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีแม่นิ่มนะครับ สวัสดีพี่ย่านะครับ
เขาทำเร็วอยู่
กติคือออกแค่พระเอก <chuckles>
อันนี้อร่อยแม่ ชอบอันนี้แม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุภารี
เออ
สวัสดีน้องอีฟนะครับความรักเข้าตาติน้องแมน
ไชโป๊ เนี่ยชอบกิน ไชโป๊ผัดพริกไทย
หวานภาษาหวาน
นั่นแหละตอนนี้มาสิแม่ผัดกินบ่อยจะตาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ห้อน
ภาษาหนึ่ง
ออกงานไสน้อ คือมากินข้าว
ก็ได้ไงซ้อนเป็นไงพริก
เออ สี
อั่น ไลฟ์สดเมื่อย บัดนี้หิวข้าว ไปนอนมันก็ต้องหิวข้าว ถ้าหิวข้าวมันนอนบ่หลับเดะครับ ก็เลยอยากกินข้าวก่อนนอนให้มันหลับ มาแล้ว กุ้ยช่ายขาวหมูกรอบก็ได้หมูสับก็ได้มักกิน
ข้าวต้มก็ได้ได้ถึงจะอยากกิน
ข้าวต้มถ้วยละบาท
ดีจ้าน้องแมนพี่ออนสวัสดีออนนะครับ
ถ้วยละบาท บาท
อ้าว
เมื่อกี้เป็นครั้งแรก
ข้าวต้มก็ได้
ใช่ถ้วยละ
ที่ไลฟ์สดแบบจัดเต็มในเรื่องการขายออนไลน์
น่าจะ 5 บาท
ขอบคุณที่พี่น้องเขาเบิ่ง
ซื้อในนี้ไม่อยากจะมามาไม่หยุดเลยนะ
ยอมรับว่าตื่นเต้นแรง ครับ ตื่นเต้นแรงแต่ก็ พยายามสวมวิญญาณของนักการขาย
ต้มผัก
ลางเทื่อมันก็บ่เห็นคอมเมนต์
หลายอย่าง
ก็อย่าว่ากันเด้ออยากฟังลำจังเลยเดี๋ยวมื้อนู้นสิมาลำให้ฟังแม่ธิดาบอกว่าบ่นอนบ่ซั้นน่ะ
มาละเจ๊ มียอดมะระ
อีแม่นาจ่มว่าหิวข้าวว่าซั้นแม่เดี๋ยวพาแม่นามากินข้าว
ผู้ใด
แม่ <chuckles> ธิดา ขอบคุณนะครับ ไลฟ์สดเมื่อกี้ผู้ใดได้เบิ่งให้จักคะแนน เต็ม100ให้จักคะแนนเมื่อกี้ครับผมให้จักคะแนน เฮงๆรวยๆเด้อครับ เช่นกันเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ
ส่งมาเอาใน เฟซอะตอบยังไง
ก็คำว่าส่งข้อความไง
บอกว่ามีถามว่ามีไซส์เดียว
สวัสดีนะครับ
ส่งข้อความเลย
เว้ยยอดมะระ อวดกับข้าวพี่น้องจักหน่อยก่อน กินข้าวก่อนนอน มาเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ขายใบละ100
เต็ม100ให้90ว่าซั่นโอ๊ยขอบคุณหลายๆครับ
ก็เบียร์เยอะไปหน่อย
ดีใจที่ให้90ถ้าให้100มันสิบ่เชื่อ <chuckles> ผ้าห่มหมดแล้ววอมากเอฟบ่ทันว่าซั่นน่ะเอ้าไปไสอยู่เฮ็ดหยังอยู่ครับ
เบียร์เยอะ
เรวตะฮักนลีลาวดี
ต้มข่าไก่
เชียร์
สวัสดีค่ะครับ
ต้มข่าไก่ ข่าไก่
คุณแมนดีใจที่ได้รู้จักติดตามผลงานมาตลอดโอ๊ยขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ100คะแนนจ้ะ <chuckles> ขอบคุณครับ ดูไม่ทันว่าซั่นเฮ็ดหยังอยู่คือเบิ่งบ่ทัน สู้ๆนะครับพ่อค้าซั่นว่า ช่วงนี้อาจสิพลิกชีวิตจากการถือไมค์ไฟส่องหน้านะครับก็ต้องมาเป็นพ่อค้า เราต้องเฮ็ดให้ได้เพราะว่า มัน ภาระหลายเป็นคนมีค่านะครับ <chuckles> เป็นคนมีค่าคือจั่งเว้าไปมื้อวานนี้มีค่า มือใหม่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วว่าซั้นว่าขอบคุณหลายๆครับน่ารักจุงขอบคุณครับสวัสดีนะครับ บอกแม่นาพาลูกสู้ตาย <chuckles> แม่นาจะว่าได้เข้าโรงบาล2เทื่อแล้วตั้งแต่มาอยู่กับลูก <chuckles> เลาว่า
เหยียบไปหน่อยเหยียบอันนี้ไปนี่ไปกิน
อ้าวคือสั่งมาหลายแท้อิหยังน่ะ หมดแล้วยังนี่
หมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็ซื้อให้เออีกสองค่ะลูกค้าลูกค้าเอก็ใหญ่ค่ะ
เป็ดพะโล้ อืมอร่อย
แซ่บบ่ ให้80คะแนนลำพร้อมขายพร้อมให้100ว่าซั่นว่าเอาเดี๋ยวมื้อนี้สิมาลำพร้อมขายพร้อมเนาะ สวัสดีค่ะอ้ายแมนสวัสดีครับพี่แมนยังได้มาเล่นที่นครตอนนี้ยังบ่ทันมีงานนะพี่น้องเด้อทางนี้ก็สู้คือกันเยอรมันล็อกดาวน์อ๋อครับผมเอ้า
อยู่ไหนก็สู้ๆเด้อ
เป็นกำลังใจให้ อุ๊ย หัวหน้าบอยศิริชัยสวัสดีนะครับหัวหน้าบอยศิริชัยพี่แมนทำไรพี่
ดึงออกไป
หัวหน้าเดี๋ยวนี้ข้อยเป็นฮอดพ่อค้าออนไลน์แล้วเดี๋ยวนี้
ดึงลง
ตอนนี้หิวข้าวเลยมากินข้าว มื้อนี้อั่นโอ้ พี่แมนคิดถึงน้องไหม อ้ายเจ้าจะมาเว้าเล่นข้อยคิดฮอดเจ้าคิดฮอดคิดฮอดเห็นภาพเห็นรูปเก่าๆที่เราเคยรำนำกันแหมไปออกงานนำกันแหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ปอ
คิดฮอดภาพเก่าๆ มันน่าสิมีจัดจักมื้อเนาะให้ข้อยได้ไปรำเป็นตัวโกงอยู่วงเจ้าจักมื้อแหน่คือสิดี FC พี่แมนนะครับโอ๊ยพี่แมนก็ FC หัวหน้าบอยคือกันครับผมบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับ คิดฮอดหัวหน้าคิดฮอดคิดฮอดครับคิดฮอด เนาะมันน่าสิมีจักมื้อหนึ่งที่เรา มารวมทีมกันเนาะหัวหน้าบอยบ่ว่าสิเป็น ใจเกินร้อยแล้วก็ทั้งนามวิหค อยากรวมกัน โอ๊ยข้อยคือปลื้มแท้หัวหน้ามาเบิ่งข้อย <laughs> คิดฮอดเด้อหัวหน้าเด้อเอาขอให้เราล็อกไอ้เซาล็อกดาวน์เร็วๆเนาะสิได้มีงาน
หรือกินผัก
พี่แมนมาในบทพ่อค้าออนไลน์คือบ่
ไม่เป็นอะไร
สู้ๆครับพระเอกแมนครับผม
เผ็ดเป็ด
คิดถึงพี่แมน
ร้าน
ครับ สวัสดีนะครับพี่น้องทั้ง160คนนะครับ ดีจ้าสวัสดีจ้าหลานสาวคนเก่งของน้าแมน คิดฮอดลูกพระเอกหลายจ้า ให้เต็มร้อยจ้ะ สู้ๆนะครับครับผมเอ้า
เนี่ย
พี่น้องก็เบิ่งตั้ง170แล้ว เพิ่งเบิ่งเพลงพี่แมนกับพี่บาสร้องคู่คำผุนม่วนคักจ้าลิวตา ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้เป็นคิวของทีมงานอิหยังก่อน แม่ทั้งคำผุน คิวของคณะอะไรวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้
อะไร
เจริญอาหาร แม่นครับมื้อนี้หมอลำพากันเจริญอาหารเพราะหยังที่มันเคยกินยามดึกเนาะเป็นทุกคนของศิลปิน
อร่อยดี เผ็ด
เคยกินยามดึก
ไม่เผ็ด
มันก็เลยหิว บ่กินบ่ได้เดะต้องกิน ถ้าซั้นนอนบ่หลับ แต่ปานนี้ก็นอนบ่หลับอยู่เพราะว่ามันเคยเราเคยนอนยามมื้อวันแหมยามมื้อบ่ยามวันนี่หาวงับๆเดะ เพลงโชว์สุดนำแนนอีกรอบครับพระเอกแมนนางเอก พระเอกนก <laughs> โอ้แมนอยู่ นี่มีโอกาสสิร่วมทีมโอ้มื้อนี้เป็นทีมงานของปฐมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม พี่น้องเข้าไปใน เพจ อิหยังเกาะคำผุนรวมมิตร
ของถุน
นะครับมื้อนี้ทีมงานปฐมกำลังไลฟ์อยู่ ป๊าดเจซีมาเบิ่งข่อยอีกแล้วมื้อนี้โอ้ยสะออนซังว่าน่ะ ข้อยก็สะออนเจ้าคือกันล่ะแม่ค้างัวงามนะพี่น้องอยากได้งัวราคาถูกนะครับ งัวราคาถูกนะครับตัวละ199บาททักหา JC เด้อนะครับผมโปรโมชันช่วงโควิดนะครับ JC ขายงัวตัวละ199เป็นตาแซ่บแท้ฝากลูกซะ เดี๋ยวหน้าก็ออก หน้าออกแล้วแต่ว่านั้นคนก็ทักข่อยว่า ว่าเป็นบอยศรีชัยพะนะ โดยเฉพาะผู้ใดเนาะ อีกล้วยเปรมกมลบ่ ทักเข้ามาคือไอ้บอยหัวหน้าบอยจ้ะอย่ากินหลายซะ บ่ขายผ้าห่มแล้วบ่จ้าพี่แม่น <laughs> ตอนนี้ถอดคราบพ่อค้าแล้ว ถอดคราบพ่อค้าเป็นคนธรรมดาแล้วตอนนี้ครับผม กินข้าวตัวบัดนี้ มากินข้าวกับแม่นครับผม แม่นตอนยังมีวงหมอลำก็กินดึก ตอนกลางคืนอ๋อ25ปีที่แล้วป๊าดคือว่าโดนแท้ คณะใดครับ สวัสดีแม่อ้อย หมอลำเคยกินรอบดึกพี่น้อง บ่กินก็บ่ได้เดะแม่นนอนหลับตะวันตื่นขึ้น ตี 1ตี 2ก็ขึ้นมากินแต่ใหม่ๆ แต่หลังจากโควิดใหม่ๆอั่นสิมักตื่นตี 3
ตีเอาอีกไหมข้าว เอาข้าวต้มหรือข้าวสวย
ตามนั้น
ตื่นตี 3 เป็นหยังตื่นตี 3
ปากเอาอีกเอาอีกก็ได้เอา ผัดปลาก็กิน
เราเคยออกฉาก
เอาข้าวสวยเพิ่มครับถ้วยหนึ่ง
เราเคยออกฉากเวลานั้นมันก็เลยชินในการที่แบบว่าเราต้องตื่นเวลานี้ อ้ายแมนเห็นเม้นบ่หนูบ่เห็นครับ
กินเลยมีกับข้าวไหม
เมื่อไหร่จะได้ดูอ้ายลำกับอ้ายลำกับวง วันที่29สิฮอดนี้ครับ สตรีมมิ่งไลฟ์ระเบียบวาทะศิลป์นะครับทักเข้าไปในแฟนเพจเด้อพรุ่งนี้ไปเรียนให้กำลังใจหน่อยนะครับพี่เมย์
ไม่ครับคุณหนูใส่รหัสผิด
ไม่ใส่ครั้งเดียวเอง
ครับผู้ใดที่ไปเรียนก็เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับขอบคุณ
รหัสอะไร มี Apple ID ยัง
คณะต้นตระกูลศิลป์หมอลำชัยภูมิอ๋อ หมอลำต้นตระกูลศิลป์หมอลำชัยภูมิเป็นหมอลำเก่า
แสดงว่าใส่ไม่ถูก
แม่อ้อยบอกว่าดีครับสวัสดีครับแม่อ้อยกาญจนานำวงนะครับสวัสดีครับ
ใส่ผิดตัวหนึ่งหรือเปล่า
เมื่อไหร่จะได้เห็นพระเอกบนเวทีอีกเนาะ
นั่นแหละถ้าใส่หลายทีมันจะถูกล็อกนั่นแหละ
มันล็อกเลยแล้วใส่
วันที่ 29โอ้ย
ก็ต้องรอผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก่อนค่อยใส่ใหม่ค่อยโหลดใหม่
แม่น 29สิฮอดนี้ครับอย่าลืมซื้อสตรีมมิ่งไลฟ์ของระเบียบวาทะศิลป์นะครับบัตรราคา198บาท
มันจะล็อก
ทักเข้าไปในเพจมันสิมีซีรีส์สั้น นะครับซีรีส์สั้น
เพราะว่าเราใส่ผิดหลายรอบไง
หนูฟ้าวตื่นขึ้นมาซื้อบัตรเด้อซั่นโอ๊ยขอบคุณหลายๆอ้าวจำได้เด้ออันโอนมาลัยออนไลน์ให้เดะเนี่ยเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม เอ้าพี่น้องเบิ่งตั้ง
ใช่ แต่ว่าถ้าเรา
190คนแล้ว
เลือกเป็นแบบ สแกนลายนิ้วมือก็ได้
ซีรีส์มีหลายตอนแม่นบ่จ๊ะแม่นครับ พี่น้องสิได้เห็น
เออเราก็กดสแกนก็ไม่ต้องใส่รหัส
อิริยาบถ ของพระเอกนางเอก
แต่ว่าต้องไปกดล็อกอันนี้ก่อน
สิ่งที่บ่คิดบ่ฝันก็สิได้เห็นมื้อนั้นนะครับ วันที่29ซื้อบัตรในเพจ ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะพี่แมนว่าซั่นมะลิแสนปูชาสวัสดีครับ
ไหน
ปากแดงแต่ครับว่าซั่นมันเป็นน้ำ
ร้านกับข้าว
เป็นน้ำอิหยังเกาะ
มี ร้านเหล้า
มันเป็นอิหยังกับฟิลเตอร์มันเป็นน้ำฟิลเตอร์ จองตั๋วแล้วจ้า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ผมอยากเป็นหมอลำคืออ้ายแมนว่าซั่นเป็นได้มันบ่ยากครับเป็นได้บ่ยากครับ
สมัครเลย
มาสมัครครับ มาสมัครเด้อ ขายหมดแล้วติของ อันส่วนขายดีก็ขายดี อันส่วนที่ขายบ่ได้ก็มีครับแม่ แต่ว่าก็สิพยายามไลฟ์ซ้ำๆอีก แต่ว่าไลฟ์ตอนมื้อนี้ก็คือลบไปแล้ว หมดเวลาซื้อยังว่าซั่นคันแคปหน้าจอไว้ก็สามารถทักเข้าในเพจได้เด้อ
เขียน 39 ใบไม่เห็นมีคนตอบเลย17
ก็สิมีแอดมินตอบอยู่
นาที
ขอแม่สำโรงทาบกินนำแหน่ลูกคิดฮอดโอ๊ยแม่สำโรงทาบ
ต้องเข้าไปตอบด้วย ต้องตอบเลย
คิดฮอดเด้อแม่เด้อ
คิดว่ามันจะหนาวร้อนด้วยนี่
ร้อนอากาศร้อนแล้ว ข้อยมาขายผ้าห่มก็มาขายในช่วงอากาศร้อน มันก็เลยได้ราคาถูก ตาฮักเนาะซั้นนะขอบคุณครับ สวัสดีจ้าสู้ๆจ้าลูกแมน โอ้ลูก จินตนาปิ่นสันเทียนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องโอเค
เก้าชุดมันอยู่ไหนเขียนที่ไม่เห็นมีเลย
พี่แอนซื้อบัตรตั้งแต่ 5นาทีแรก
ไม่มีต้องพิมพ์เอา
โอ้ยขอบคุณครับพี่แอน
เพราะว่ามันนานๆทีมันทักมา
ขอบคุณหลาย ๆเด้อ เดี๋ยวพี่ต้องจะซื้อบัตรแล้วน้องแมนหายืมเงินก่อน
ไม่ได้ตอบไลน์
สามชุด 500
<laughs> กาบ่แพงครับบัตรราคา Streaming Live ระเบียบวาทะศิลป์ทักก่อนในเพจเด้อ
สามชุด 1,500 1,600รวมปลายทาง
ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะครับผมบัตรราคา 198 บาทเท่านั้นนะครับ
100เป็น 1,600 เก้าชุด 1,500บวกค่าส่ง100
วันที่ 29 จะ on air แล้วพี่น้องสิได้ทั้ง
ใช่
หนังได้เบิ่งทั้งหนังสั้นได้เบิ่งทั้งละครเวทีได้เบิ่งทั้งการดราม่าร้องไห้ หลายคนถามมาว่าเอ้า
แล้วชุดสองชุด 2,000 นี่คืออะไร
ระเบียบวาทะศิลป์เป็นหยังคือโพสต์คือจั่งผิดกันก็ยอมรับว่าผิดอีหลี
ก็ 12ชุดไง 2,000บวกค่าส่ง 100ก็เป็น 2,100 ไง
ผิดมื้อใดเราสิมาเฉลยในมื้อนั้น แต่ว่าตอนนี้ก็พยายามเคลียร์กันแล้ว
เออ 100บ้าเลย150
เออ150
ซื้อแน่นอนว่าซั่นน่ะฝากบอกต่อๆนะครับ
เก้าชุดค่าส่ง 100
ว่าระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจตอนนี้มี
1,600 มันมีแต่หก
Streaming Live นะครับ Streaming Live นะครับผมอ้าวสิมาเป็นรูปแบบใดนั่น มาเบิ่งกันนะพี่น้องครับขอตัวกินข้าวแล้วครับ ขอตัวกินข้าวแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แมนนะครับบ่ว่าสิแมนสิเฮ็ดหยังนะครับ ไปนู่นไปนี่นะครับ ไปถ่ายซีรีส์
เก้าชุดโอน
ไป ขายนั่นขายนี่นะครับ
ถ้าโอนก็
ก็ขอให้ ทุกคนฮักแมนแบบนี้ตลอดไปเด้อนะครับผมให้ทุกคน
1,570 ไง โอนค่าส่ง 70 ค่าปลายทาง100
มีความสุขจำ ก่อนแน่ลูกแม่นแม่จะคลอง
39ใบ
อะ ฟังลำเป็นญ้อนอ้ายแมนโอ๊ยได้ยินแบบซี้ชื่นใจชื่นใจชื่นใจอีหลีที่แบบว่าได้ยินว่าเบิ่งหมอลำเป็นญ้อนแมนนะครับ ดีใจดีใจอะ
เอีย
กินไหนครับกินอยู่แถวตอนนี้แม่นอยู่ขอนแก่น แถวบึงหนองโคตรแหมครับร้านอาหารอิหยังเนี่ยร้านอิหยังเกาะ
ร้านข้าวต้ม
ร้านอิหยังเกาะ ร้านข้าวต้มแหมร้านข้าวต้ม อิหยัง
มารวย
มารวยร้านข้าวต้มมารวยอยู่หน้าหมู่บ้าน
บาท
รักๆๆว่าซั้นว่า
เป็น1,570
ชอบอ้ายยิ้มขอบคุณครับ ยิ้มผู้ให้ โอเคนะครับให้ทุกคนหลับฝันดีทุกคนเด้อครับหนูรอระเบียบตลอดจ้าขอบคุณคุณครูบิ๊กผู้ศิษย์นำเด้อก๋วยจั๊บแซ่บนะคะ แซ่บ แต่ก็อย่าลืมเอาใส่อันในอันตู้เย็นไว้แหน่เด้อจับแมนนะครับ มักเสียงอ้ายแมนม่วนหลายซั้นว่าอ้ายแมนพรุ่งนี้หนูสอบ ขอให้หนู ผ่านในการสอบ
พอได้ได้เกรดสี่
แบบสมองเกรด4ขอให้เลื่อนไหลเลื่อนไหลเลื่อนไหลนะครับเกียรตินิยมเด้ออยากฟังลำ
100 บาท
ให้สัญญาว่าเดี๋ยวแม่สิมาแต่งตัวหมอลำลำให้ฟังม่วนๆนะครับ จะนำมากินด้วย มาถ้าพี่น้องอยู่ขอนแก่นนะครับอยู่แถวบึงหนองโคตรร้านมารวยใช่ไหม มารวยหรืออะไรนะ
มารวย
มารวย อ่ะขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามนะครับบ๊ายบาย ฝันดีนะครับทุกคน